Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็ต้องขอกล่าวสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องชาวเกมซัมเมอร์ทุกคนด้วยนะครับผมกับผมนาย Pop Xman ตอนนี้ผมก็อยู่ในเกม Jurassic World the Game ว้าว เอ้ยเรียกชื่อตัวเองยังเรียกไม่ถูก <laughs> Pop Xman ดิแหมก็ว่ากันไปนั่นนะครับ ไม่ได้เรื่องเลยอ่ะตัวนี้ผมก็ฟักตัวนี้อยู่นะครับในราคา 46 แบงค์นะครับยางเอาไว้ก่อน <laughs> ชั่วโมงหน่อยๆเองเดี๋ยวก็ได้แล้วนะครับ ตอนนี้ลีกผมก็อยู่อันดับที่1อยู่อันดับที่ 69 นะครับก็ยังอยู่แรกแหละ <laughs> ไม่ตีเลยจิบหายแล้ว <laughs> เอ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวว่างค่อยตีก็แล้วกัน นะมาดูที่วันนี้มีแพ็กการแข่งขันอะไรกันมั่งนะครับ เฮ้ย JW แพ็กทองอีกโอ้ยอะไรวะเนี่ย โอ้ยมหากรรม โอ้โหครั้งยิ่งใหญ่ไอ้นู่นก็อยากได้ไอ้นี่ก็อยากได้โอ้โหความรู้สึกที่โคตรอยากได้มันเยอะไปหมดเลยนะครับJW นี่ โอ้ย เอานี่ก่อนดีฝ่า <laughs> ยังไงก็ต้องเล่นการ์ดทองก่อนดีฝ่านะครับมาเลย <laughs> ฉันจะเอาน้ำที่ไม่เก่งเท่าไหร่ก็แล้วกันนี่ พูดเหมือนดูเท่อะ <laughs> เอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะครับเฮ้ยเพิ่งเลเวล21เองเหรอ เดี๋ยว พี่ไม่ปลื้มเลยเดี๋ยวเลเวล21เองอะอยู่ตรงไหนวะเนี่ย เอ้ยแล้วก็ไม่บอกเฮียโธ่เอ้ย <laughs> โอเค ทีนี้เรามึงตาย <laughs> ไปกลับเข้าไปใหม่นะครับ เนี่ยแล้วก็ไม่บอกเฮียแหมว่าเลเวลหนูยังไม่ max ใช่ไหมโอเคอุ้ยมีเลเวล32ตัว โอ้ยโหดจัดๆไม่รู้จะโหดไปไหน <laughs> ก็เอานี่แล้วกันตัวนั้นยังไม่เอาไปนะครับ แล้วก็ต้องเอานกที่มันแบบว่าขยันทำงานหน่อย <laughs> โอ้ยนกโอ้ยเรามีเยอะตัวขยันทำงานเนี่ยอันนะ โอ้ยรู้สึก ความแตกต่างของความเก่งนี้เรามันเปลี่ยนไปแล้วนะ <laughs> นี่ เราเปลี่ยนไปแล้วนะหนีโอเค ต้องประคองไม่ให้นกเราตายนะครับ เรื่องก็มีแค่นี้แหละเฮ้ยน้ำมันมีเยอะเหลือเกินเรา <laughs> แต่เอาไว้ลุยแพ็คหน้าไงอะไปลุย <laughs> วิ500ฟ้าเลยเหรอ โจมตี2แป๊กนายก็ไปแล้วมั้งอุ้ยมันมีเลเวล35เลยนะอันตรายสุดๆเลยนะครับถ้าผมมันโจมตีมันเปลี่ยนตัวมา โจมตีกันเลย <laughs> เบิกเลิกเบิกชัยนี่นะเจอไป500ฟ้าเป็นไงล่ะ หนาวเลยสิท่า <laughs> เอ้ยนั่นไงเปลี่ยนตัวจริงๆด้วยนะโจมตีหนึ่งแล้วไม่สะเทือนฮัลโหลมันมี448เลยนะเอื้อ <laughs> นายทำอะไรกับฉันไว้ ฉันไม่เคยลืม เล่นอย่างนี้ก่อนนะครับ เก็บ stack ก่อน <laughs> เดี๋ยวจะเอานกมาจิกมันไม่ใช่อะไรหรอก <laughs> เพราะมันมีเลือดต้อง 1,400 เลยนะครับเอ้ยยังอยู่บูฉัน save ตัวเองได้ ฉันนี่โคตรพาราไดซ์โอเค แล้วเก็บไว้อย่างนี้นะครับ <laughs> ผลลัพธ์ damage ไม่ได้แล้วไงเรื่องของเรื่องนะครับ มา โจมตี3ยังอยู่ยังอยู่ เฮ้ยแต่ stack มันหมดแล้วนะ stack มันไม่เหลือแล้วนะครับ ผมก็จะเล่นอย่างนี้นะครับ เปลี่ยนนกออกมาชึบ <laughs> จิก1จิก2ก็ไปแล้ว1 2แล้วก็เก็บไว้เพื่อนหมดเลย <laughs> ตายซะอย่าอยู่เลย ตับ จะกินเตาแล้วเข้าไปเป็นไงล่ะ <laughs> ความเหม็นมันโชยมันเลยสิท่า <laughs> ขมคอตายห่าไปเลยนะครับ ชิบหายแล้วโดน4แน่เฮ้ยโอ้โหมันมีเข่าไว้ทำไมวะเนี่ยมันตบ2ทีนะผมไปแล้วเอื้อ <laughs> ฉันก็ล้มนายได้ง่ายๆสิอย่างเงี้ย1 2นะครับ แล้วก็เก็บไว้เพื่อนหมดเลย ตายซะอย่าอยู่เลย หนีหนีละหนีบังอาจหนีเรียบร้อยไดเมโทดอนก็ตายไปแล้วพี่เขียว พี่เขียวกลายเป็นเขียวแดงไปแล้วนะครับเลเวล38โอ้โหโหดเหมือนกันนะเนี่ยอ้าวอ้าวอ้าวไม่ตายไปเลย ไม่ต้องไหวแล้วนะครับ <laughs> อย่าอยู่เลยงับ คิดว่าตัวนี้จะตายไปแล้วนะครับ ไม่ตายว่ะ <laughs> แข็งแกร่งจัดๆโอเค <laughs> แพ็คทองจะเป็นของใครไปได้ นอกจากเราเท่านั้น <laughs> โอ้โหยังไง เล่นของแข็งแล้วไง <laughs> ไปท้าทายอำนาจมืดมันเริ่มเล่นของแข็งแล้วนะครับ ผมจะต้องเอากินเนื้อที่มันแบบ ไม่ได้เลย <laughs> มีแต่ตัวไม่น่าจะสู้ได้เลยนะครับ เอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งก็แล้วกัน แล้วก็ต้องเอาน้ำไป2ตัวนะครับ โอ้โหตัวนั้น 2,000 เลยเหรอ 2,000 ก็ไม่กลัว เพราะว่าข้าเตรียมไว้ให้เจ้าแล้ว <laughs> เอาพี่2ตัวรวดเลย มันจะรังแกกันมากไปเปล่าวะ คิดให้ดีก่อนนะครับ มันจะเยอะไปไหมเรา พูดตรงๆเลยว่ามันจะเยอะไปไหม เอาตัวนี้ออก เอาตัวนี้ออก เอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งแล้วกัน <laughs> เราดูซิว่ากูจะชนะไหม <laughs> เอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็เอาตัวนี้ไปตัวหนึ่ง มาดูซิว่าเราจะชนะไหมนะครับไป ถ้ามันเปลี่ยนตัวมาเราเน่าเลยนะ <laughs> เราเน่าเลยนะ ถ้ามันเปลี่ยนตัวมานี่ ไม่อะไรทั้งนั้นเก็บไว้หนึ่งนะครับ <laughs> มาเลยนั่นไงเปลี่ยนตัวจริงๆด้วยนะโอ้โหเปลี่ยนไปไว้ตัวสุดท้ายเลยอ่ะ โอ้ขี้โกงจัดๆอ่ะ เปลี่ยนดิอยู่ทำไมอ่ะ <laughs> เปลี่ยนสิครับอยู่ทำไมโอ้โห ทำยังไงดีวะเนี่ยตัวนี้ damage ก็น้อยจัดๆเลยโหตายแล้วแย่แล้วป้องกัน1ป้องกัน2ไว้ก่อน <laughs> มาเลย ไอหัวโตฉันไม่เคยกลัวนายตัวสีแดงก็ไม่กลัว นั่นไงเห็นไหม <laughs> เปลี่ยนกลับมานะครับ นั่นยังอยู่ยังอยู่ ป้องกัน1ป้องกัน2ป้องกัน1ป้องกัน2แล้วก็เก็บไว้1มาเลยทีนี้แหละเจอแผนซิกแนลของฉันหน่อยเป็นไง <laughs> โจมตี2ฉลาดจะจัด บ้านี่โคตรฉลาดเลยตาหน้ามันมี5นะครับ ก็ต้องเปลี่ยนตัวว่ะ <laughs> ยังไงก็ต้องเปลี่ยนตัวอยู่ดีนะครับลดพลังมัน แล้วก็ คิดหนักเลยนะเนี่ยคิดหนักมาก <laughs> ต้องป้องกันไหม ป้องกัน1ป้องกัน2เก็บไว้2เฮ้ยโอ้มันไม่ป้องกันเลยตรงนี้ใส่ก็ดีอ่ะปะโถเอ้ยพลาดแล้วนะครับตายแล้ววะเปลี่ยนตัวเลย เอ้าผมไม่ตายนะเนี่ยมันเหลือ4แต่ผมไม่ตายนะเนี่ย โจมตี3เหลือไม่1 <laughs> ยังอยู่ ยังอยู่ยังอยู่ <laughs> เก็บไปเลยนะครับ <laughs> เก็บไปจัดการตัวนั้นนะครับ โจมตี1โจมตี2โจมตี3โจมตี4เก็บไว้1นะครับ ตายซะอย่าอยู่เลยงับเรียบร้อย ทีนี้แหละมันโจมตีผมเต็มสตริงนะครับ โอ้มีเลือดต้อง 1,400 นะ ชิบหายแล้วสแต็กเราจะไม่พอนะครับ <laughs> ลืมตัวไปอะ เรื่องโจมตี4เหลือไม่1อีก มันจะโหดไปไหนวะ <laughs> เรามีแค่5เองว่ะ อันตรายสุดๆเลยนะเนี่ย เรียกว่าอันตรายสุดๆเลยนะครับโจมตี1โจมตี2 3 4โอ้เราต้อง โจมตียัน5เลยเหรอเนี่ย โจมตี5โอ้ยมันไม่ป้องกันเลยมันเก็บไว้ตัวหลังนะครับ เอาแล้วไง เอาแล้วไงแล้วตัวนี้เลือดเต็มเลยอ่ะโอ้โหชิบหายแล้วมันมี5นะครับมันเลือกได้อ่ะคือมันเลือกได้เลยนะครับ โจมตี2เหลือไว้3ชิบหายแล้วชิบหายสุดๆเลยนะครับแล้วมันมีเลือดต้อง 1,500 นะครับ ป้องกัน4ป้องกัน2เว้ย อันแน่อันแน่รู้ <laughs> มาเลยโจมตี5เอาแล้วเฮ้ยให้มันรู้ซะมั่งไอ้บอสไอ้บอสกระบอส <laughs> ตายซะอย่าอยู่เลยแหมทำเสียวตายไม่นะตบก็ให้แองกิโลซอรัสเจน2เกือบไปแล้ว โอ้โหไปพลาด ครั้งยิ่งใหญ่แล้วเกือบแพ้ด้วยนะครับ <laughs> เอามาฟาร์มเด็กดื้อกันหน่อยแล้วกันเบรกเกมเสิร์ฟตัวเองไม่ใช่อะไรหรอก <laughs> มา ชึบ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  ตรึงพูดได้เลยนะครับว่าโคตรเหลือเชื่อมากให้ต้อง115เนี่ย <laughs> ให้ดีเดย์โคตรเยอะนะครับ115นะครับ ก็โชคดีไปปะยกสุดท้ายการ์ดทองต้องเป็นของเรา <laughs> นั่น น้ำสองตัวเลยโอ้โห แล้วน้ำตัวแรกอียบนี่โหรุนแรงมาก <laughs> พูดเลยว่าอียบนี่รุนแรงมากน้ำตัวแรกนี่ ไม่ได้แล้ววะจะเอานกแบบปล่อยไก่ไปไม่ได้นะครับ เฮ้ยก็คงได้ละมั้งเอานกตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะครับแล้วก็เอานกตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะครับ ถ้าสู้ไม่ได้ค่อยว่ากัน <laughs> ก็ต้องพูดอย่างเดียวอะถ้าสู้ไม่ได้ค่อยว่ากันนะครับแล้วก็ต้องเอาน้ำที่แบบว่าโอ้โหต้องทรงพลังเลยนะถ้าไม่เอาน้ำทรงพลังนี่สงสัยเอาไป ตายเชฟตายหมดอ่ะเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะครับ ต้องประมาณนี้ถ้าไม่ประมาณนี้เราแพ้แน่ๆนะครับอ่ะไปเลย <laughs> ต้องอยู่ว่านกตัวแรกผมจะเก็บสแต็กได้หรือไม่นะครับเรื่องก็มีแค่นี้นะครับ ไม่ต้องกลัวมันนี่ <laughs> ฉันไม่เคยคิดยอมแพ้อยู่แล้วยบมันเลย <laughs> เปลี่ยนตัวนะครับ ไม่มีปัญหาโจมตีหนึ่งอย่างอยู่นะครับ แล้วก็ <laughs> ตามแผนตามสูตรนะครับป้องกัน1ป้องกัน2เก็บไว้1มาเลย <laughs> เจอสแต็กนี้ของฉันด้วยเป็นไง ไหนจะบิดมากี่ทีฉันก็ไม่กลัวมาเลยตับยังโยยังโย <laughs> มาเลยตาหน้าป้องกัน1 2 3นะครับแล้วก็เก็บไว้1 <laughs> กาโจมไหมล่ะโจม3นะครับ งับยังโยยังโย ช็อตเรามี5นะครับแต่ถ้าเราเปลี่ยนตัวออกมานี่ มันไม่มีสแต็กถ้าเราเปลี่ยนตัวมาตี600โอ้โหต้องตีเยอะเลยนะเนี่ย พูดเลยว่าต้องตีเยอะเลยนะครับ ต้องตีเยอะมากเลยเดี๋ยวก่อน ให้คิดดีๆก่อน ทำอย่างนี้นะครับ <laughs> สู้มันนี่นะ ตบมันไปทีนึง นี่นะ <laughs> เอาเซเอาเซจะทำยังไงล่ะ <laughs> มาเลยโจมตี3ไปแล้วกู <laughs> งับตายไปครับผม เล่นอะไรก็ไม่รู้ <laughs> เล่นอะไรก็ไม่รู้เนี่ยเราจะชนะไหมเนี่ยอ่ะเปลี่ยนตัวมานะครับครับมันเหลือ stack 1นะครับจำเอาไว้นะครับ1 2โอ้โหไม่ถึงว่ะ3 4เลยอ่ะต้อง4เลยนะครับแล้วก็เก็บไว้เพื่อน3นะครับ เฮ้ยมันเก็บไว้ตัวหลังอ่ะโอ้โหโหดร้ายเอามาหิด โหดร้ายถึงซิ่งเหนืออะไร <laughs> อะไรวะกูพูดอะไรของกูวะเนี่ยมาเลย กาใส่ไว้ล่ะมี5เอาซิ โจมตี5โอเค ต้องลุ้นให้ stack มันหมดไงเรื่องของเรื่องนะครับ แล้วจะไปล้มไม่ยบตัวสุดท้ายได้ไงล่ะโอ้โหแพ้แน่นอนเลยผม <laughs> ดูสภาพนะแพ้แน่นอนเลยโอ้โหตัวสุดท้ายนี่มีเลือดต้อง2,300นะครับโจมตี1โจมตี2โจมตี3นะครับแล้วก็ต้อง เฮ้ยมี100ฝ่ายเอง ป้องกัน1พอเหลือไว้3นะครับ <laughs> มา ไม่นะตบเข้าให้ด้วยความโมโหนะครับ155มา โจมตีสิโจมตีสิสี่สี่โจมตี1เหลือไว้3อีก <laughs> แต่ฉันมี7ตายซะเถอะอย่าอยู่เลยอดใจไม่ไหวต้องจม <laughs> ไปเลยลุย ไดเมโทดอนป่ะไม่ใช่นะตัวนี้ไม่ใช่ <laughs> ชื่อไดเมโทดอน <laughs> ไดเมโทดอนนั่นมันตัวไอ้นี่นะครับ กินก่ากินเนื้อของเรานะครับ <laughs> ต้องได้ตัวหนึ่งตัวใดตัวหนึ่งนะไอตัวนี้มันชื่อไดโมโพดอนหรอกที่เราใช้ตัวตะกี้นะครับไม่ใช่ไดเมโทดอนนะครับอะ อะไรก็ได้ เพราะมันสีทองหมดอยู่แล้วอยากได้ตัวที่ยังไม่ได้อะตะโคงนะครับกด ตึ๊ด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 เฮ้ยได้การ์ดก็ดีนะ ได้เบิ้ลไหม2ใบ ได้การ์ด <laughs> ได้การ์ดก็ดีได้ของแถมไงโอ้โหแล้วของแถมการ์ดทองนี่ผมรู้สึกแบบ สุดอะสุดอะได้ของเยอะอะเรื่องของเรื่องนะครับ อันนะ400,000นะ <laughs> โอ้โหแต่ไม่ได้แบงค์เขียวโชคร้ายตรงไม่ได้แบงค์เขียวเนี่ยโอ้โหอ่ะ200,000ดีเอ2,200นั่นได้อีกตัวโอ้โหตัวตะกี้เลยตัวที่ใช้ตะกี้เลย <laughs> โอเค ได้ JW เยอะ 4,000 คุ้มไหมไม่คุ้มนะครับอย่าไปใช้เลยนะครับ <laughs> ก็ เช้าๆก็เอาแค่นี้ไปก่อนแล้วกันนะ ถ้าสู้นี่ก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับว่าจะปราบล้มเอาชนะได้นะเพราะว่าไดโนเสาร์ยังไม่ฟื้นซะส่วนใหญ่อะนะถ้าพูดถึงนะ <laughs> เฮ้ยหรือจะลองดูวะ ลองดูดีไหม ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะลองดูดีไหม อ่ะเอาสักยกหนึ่งก็แล้วกัน <laughs> ก็จะเอาน้ำไปโอ้โห ประชากรน้ำก็หายหัวหายตัวไปเยอะ <laughs> เอาดูดีๆเลยแล้วกันนะเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่ง แล้วก็ต้องเอานกไป2ตัวนะครับ ตัวนี้ไปตัวหนึ่งตัวนี้ไปตัวหนึ่ง มาดูว่าเราจะสู้ได้ไหมครับไปเลย <laughs> ไหนๆก็ไหนๆแล้วแถมซะเลยเนี่ย <laughs> ให้มันได้เยอะๆจัดๆกันไปเลยไหนๆก็ไหนๆนะครับ โจมตีหนึ่ง <laughs> ตายซะเถอะทีเล็ก อย่าอยู่เลยโอเค มี749นะครับ หายแล้วชิบหายแล้วมันเปลี่ยนตัวผมเดาเฮ้ยไม่เปลี่ยนว่ะโอ้โห ใจนายมันได้ คนนักกีฬาคนเก่งโจมตี2ไปเลยนะครับ <laughs> นี่สีมาเหมือนกันได้ยังไงเราไม่ชอบคนสีเหมือนกันโอเคโอ้โห 1,600 เลยนะ ตัวนี้ 1,200 โอ้พอตัวนี้แหละน่ากลัวกว่าเพื่อนตะโคงเนี่ยโจมตี2 <laughs> มันโจมตี2ทำไมวะเราไม่เหลือ stack แล้วนะครับ ผมก็ยังงงว่ามันโจมตี2ทำไม <laughs> ถ้าอยากชนะโอ้ยแต่มันก็หมด stack แล้วนะมันหมดเลยอะ stack มันไม่เหลือแล้วนะครับ ยังไงดีวะ คิดก่อนนะครับขอคิดสักนิดนึงก่อนนะครับ ป้องกัน1ป้องกัน1แล้วก็เก็บไว้2 <laughs> มาเลย <laughs> อยากชนะต้องทำอย่างนี้นะครับโจมตี3เสร็จโจรทีนี้ละมึง <laughs> กูไม่เอามึงไว้แล้วมึงตายซะเถอะโจมตี1โจมตี2โจมตี3นะครับแล้วก็เก็บไว้3ตายซะ <laughs> เรียบร้อยนกอ้วนจัดการนี่นะโอเค ส่งวิญญาณไปปรโลกนะครับตัวนี้แม่งโคตรน่าเกรงขามแต่เลเวล3เองว่ะ โอ้ยอยากได้ตับผมไปแล้วนะครับ <laughs> แต่มันก็ไม่มี stack แล้วไงเรื่องของเรื่องนะครับ ดีนะที่มันเอามาแค่2ธาตุนะถ้ามันเอามา3ธาตุเนี่ยผมเหงาเลยนะเพราะว่า ไม่แข็งแกร่งเท่าไหร่อ่ะแต่ว่าก็ช่วยกันนะครับ เพื่อนต่อเพื่อนช่วยกันนะเพื่อนไดโนเสาร์เนี่ยแหละ <laughs> หัวฟูก็ชนะไปแล้วนะครับ วู้ฮู้ มาอีก2ยกนะครับ <laughs> ต้องเป็นของข้า JW <laughs> นี่ที่ทำให้นี่เพราะว่าทำ2ยกรวดเลยนี่ก็เพราะว่ามีน้องๆ FC บอกว่าพี่คลิปมันสั้นไปหน่อยอ่ะอยากดูยาวๆได้เลยเดี๋ยวพี่จัดให้นะครับ <laughs> เอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวฉันจัดให้ <laughs> เอาตัวนี้ไปอีกตัวหนึ่งนะครับแล้วก็เอา กินพืช มันเพิ่งเรียกร้องกินพืชตัวแรกเลยว่ะตั้งแต่เล่นกันมาแล้วอ่ะไปลุย <laughs> จะชนะได้ไหมให้มันรู้กันไปนะครับถ้ามันเปลี่ยนนกตัวนี้มาก็ยังไม่ตายอมตะ <laughs> มาเลยดีแล้วล่ะที่มันเป็น2ธาตุ2ธาตุนะครับ ถ้าเป็น3ธาตุนี่เราเน่าเลยเปลี่ยนตัวจริงๆด้วยนะครับแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะเอานกตัวนี้เก็บสแต็กนะครับ <laughs> นายมีแค่1ตาหน้ามี3ว่ะ ตาหน้ามันมี3นะป้องกัน1ป้องกัน2เก็บไว้1มา <laughs> มี3ก็ล้มฉันไม่ได้หรอก <laughs> เพราะฉันรู้สแต็กของแกหมดแล้ว ทีนี้ล่ะปัญหา <laughs> เก็บไว้ให้หมดเลยนะครับ ป้องกัน2มาเลย มาเลยมาเลยมาเลยโจมตี4มาเลย นั่นไงอดใจไม่ไหวจริงๆด้วยนะครับต้องโจม <laughs> ทีนี้ล่ะเราจะได้ล้มมันง่ายขึ้นไงไม่ใช่อะไรนะครับ อย่างน้อยๆก็ยังเหลือตัวที่ damage เยอะอยู่นะครับชึบ <laughs> 4 7 7 1 2 3นี่แหละเลขสำหรับงวดนี้รับไปซะ477ไม่ได้ <laughs> ยันก็ไปที่หน้านะ477คืออะไรก็คือพลังโจมตีครับตะเกีย477นะครับ <laughs> นายกล้าใส่ไหมล่ะ ไม่กล้าโอ้โหยิงเข้าทางเรานะครับ เพราะว่าเราจะได้ตอดไงเรื่องของเรื่องนะครับเอาแล้วเข้าหนึ่งก็ยังดีนะครับ นี่ กังวลแล้วสิกังวลแล้วสิต้องเล่นแล้วมั้งมี5แล้วครับ <laughs> มันกลัวเราป้องกัน4นะมันเลยไม่กล้าใส่ โจมตี4เหลือไว้1อีก รู้มากจริงๆบอทสมัยนี้นะครับ700 1 2 3นะครับแล้วก็400เนี่ย400ก็เหลือ200ฝ่า200ฝ่าป้องกัน1ป้องกัน2 200ฝ่า น่าจะอยู่แล้วล่ะมา อุ้ยมันเก็บไว้ตัวหลังจิบหายแล้วผมจะแพ้ไหมเนี่ย อุ้ยเหลือ241ไม่แพ้นะครับยังอยู่ได้นะครับ โอ้ยตายแล้วกู เกือบพลาดเอาโจมตี3เองโอ้ยโชคดีสุดๆ ทีนี้แหละแกไปซะ เหม็นขี้หน้า <laughs> จัดการมันขอให้พ่อของพ่อนี่แน่ <laughs> ได้แล้ว เฮ้ยยังเหลืออีกยกหนึ่งนี่ยังไม่ได้ยังเหลืออีกยก <laughs> ขอหอยพ่อก็ชนะไปแล้วนะครับโอ้ยเมื่อกี้อะไรตอนนี้แล้วคนกำลังแบบ เข้าฟิลเข้าได้เข้าเข็มโอ้ ยังไม่ได้ลงหรอกลูกพี่ ก็ตัวลูกพี่ลงไปตัวหนึ่งแล้วไงโถ่เอ้ยยังมาเรียกร้องอะไรอีกอะ <laughs> อ่ะผมก็ปราบเด็กดื้อเป็นที่เรียบร้อยไปแล้วนะครับ ไปยกสุดท้ายเลยดีกว่านะครับ<laughs> JW นั้นไซส์จะเป็นของใครไปได้นอกจากเราเท่านั้นเฮ้ยกินพืชหมดเลยจิบหายแล้ว <laughs> แล้วกูมีกินเนื้อกับเขามั้งไหมวะเนี่ยโอ้โห 1,700 1,600 1,700 1,600 <laughs> ฉันไม่กลัวหรอก ฉันจะ ระดมพวกกินเนื้อที่สุดแสนจะโหดเหี้ยมอำมหิตไป <laughs> เอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะครับโหดเหี้ยมอำมหิตหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ377นะครับ เดี๋ยวผมคิดก่อนนี่ <laughs> มาดวลกันดูซิว่าใครจะอยู่ใครจะไปสงครามครั้งนี้ <laughs> มา เลือดแกเยอะแต่ damage ฉันก็ท่วม มาดูกันซิว่าใครจะแข็งแกร่งที่สุดโจมตี <laughs> นี่นะเป็นไงล่ะงงเลยสิท่าไม่คิดว่าฉันจะกล้าโจมตีใช่ไหม กูว่ามันโจมตีส่วน อ๋อโจมตีหนึ่งเองนะโถเอ้ย <laughs> แต่แล้วทำไงอะทีเนี้ย <laughs> ถ้าเราโจมตีมันสองมันตายนะครับ โจมตีสอง ไม่ตายตายเว้ยโอ้มันเก็บ stack เอาไว้อย่างที่ผมคิดจริงๆด้วย <laughs> นึกแล้วเชียวทีนี้แหละปัญหามันมี3นะครับเอ้ยแต่มันต้องโจมตีผมยัน2เลยนะ โอ้ยโจมตี3เลยเหรอ เฮ้ยกูไม่เหลือ stack แล้วทำไมโจมตีต้อง3วะเนี่ย <laughs> อุ้ยตัวนี้มี600เลยทีเล็กสุดยอด1 2โหไม่พอว่ะต้องโจมตียัน3เลยทีเดียวโห เงียบ พี่ตาหน้ามันมีเท่าไหร่แล้ววะต้องมี3เท่ากันดิ มี3เท่ากัน <laughs> นายต้องโจมตีฉันยัน3แหละนั่นไง <laughs> โอ้ยอยากได้ที่หายเลยดักโคเล็กนะครับ เป็นหนึ่งในกินพืชที่ผมอยากได้มากเลยนะครับ ไปแต่ก็ลาก่อนเถอะดักโคเล็กอย่าอยู่เลย <laughs> โอ้โหไม่กัดด้วยเพราะตัวเล็กเหลือเกินเอานิ้วโป้งจิ้มดีป่ะตายไปแล้วนะครับ <laughs> โอเค โอ้โห ตะโกนขึ้นไปบนฟ้าบอกว่าอยากกินนกจังเลยนะครับได้เท่าไหร่ก็ได้แต่ว่าต้องไม่ใช่500นะครับ <laughs> ส่วนมากผมจะได้500บ่อยๆไงกด 1,000 1,000 1,000 1,000 1,000 เอ้ยเอ้ยโอ้ย ไม่รู้จะพูดยังไงดีนะครับ <laughs> อีก750ผมไม่เปิดอย่างแน่นอนนะเพราะว่าเดี๋ยวก็ได้500อีกอะยังไงผมก็พอแล้วดีฝ่านะคลิปวิดีโอก็ยาวแล้วนะสรุปลีกก่อนนะละกันตอนนี้ผมมาอยู่อันดับที่69นะครับแรงแล้ว <laughs> ก็ บ่ายๆก็เอาแค่นี้ละกัน วันนี้ไม่ค่อยมีเวลาทำเลยนะก็อาจจะไปลงบ่ายๆเย็นๆนะครับยังไงก็ใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ไว้ข้างล่างเลยครับพูดได้นะได้ตีแพ็คทองได้การ์ดอะไรหรือว่าไม่ได้ตีแพ็คทองก็ไม่ต้องเสียใจนะครับก็ตี JW กันไปก่อนนะครับวันนี้ผมก็ตี2แพ็คควง ก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับก็พูดเกือบทุกคลิปแหละก็ทำกันด้วยแล้วกันทุกคน <laughs> แล้วอย่าลืมอย่าพลาดเลยนะสำหรับคนที่กด Subscribe แล้วว่าฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ <laughs> ไม่ใช่ฝากกดติดตามสิฝากกดกระดิ่งมั่วไปหมดเลยอ่ะส่วนนี้ผมนาย Pop Xman ก็คงต้องขอลาไปก่อนนะครับ See you again ทุกคนแฟนดายังเล่นอยู่ <laughs>